สวัสดีจ้าพ้อกับเฟิร์นอีกแล้วทางช่องเฟิร์นภาวีณีจ้ะเมื่อนี้เฟิร์นก็จะพามาเก็บหมักแตงอีกแล้วเพราะว่าช่วงนี้บักแตงออกคือภารกิจของเฟิร์นคือวันนี้สำหรับมื้อนี้เด้อจ้ะก็จะมีเก็บหมักแตงแล้วก็เก็บพริกแดงพริกแดงแล้วก็เก็บมะระแล้วก็เก็บหมักถั่วจ้ะจักกันวะ แตงพริกถั่วมะระสี่อัน ช่วงนี้สวนเฟิร์นจะมีออกอยู่สี่อันคือเก็บช่วงเก็บเกี่ยวคือเก็บสี่อัน แม่ก็จะเหมือนการขายเด้อจ้ะแม่เฟิร์นก็จะไปขายตลาดเช้าเองจ้ะบ่ได้ผ่านแม่ค้าอีกรอบนึงแต่ว่าจะไปเป็นเป็นคนไปขายเองอยู่ตลาด แม่จะไปตลาดเช้าจ้ะ แม่เฟิร์นไปตลาดเช้า แม่นไปขายเองราคาเท่าใดแม่ก็จะรู้เองแบบว่าขึ้นลงก็คือตามตลาดเลยในตอนเช้าแม่ไปฮอดมันเป็นราคาเท่าใดแม่ก็จะขายแบบนั้นเลยจ้ะ แม่น คิดว่าเฟิร์นว่าคิดว่าเฟิร์นจะได้หลายอีกแล้วล่ะมื้อนี้เพราะว่าหน่วยใหญ่แรง หน่วยบักใหญ่แล้วก็มันค่อนข้างที่จะดกเพราะว่าแตงพันธุ์นี้คือติดดีแรงจ้ะแต่ว่า คือเฟิร์นว่าหั้นล่ะมันเป็นแบบว่าน้ำน้ำเหยียบเนาะจ้ะมันก็น้ำท่วม แล้วเฮ็ดให้ระบบรากมันเน่าแล้วก็การเดินทางการกินปุ๋ยการเอ่อเจริญเติบโตมันก็บ่ดีเนาะจ้ะ ก็ ส่วนตัวเฟิร์นเดะ เราดูแลบ่ได้เนาะจ้ะเราก็ พลาดตรงที่เราดูแลบ่ได้เพราะว่าเราฉีดยาก็บ่ได้บำรุงต้นก็บ่ได้ แม่นจ้ะมันละเป็นสภาพที่ บ่สวยเลยล่ะจ้ะ แต่ไปจ้ะไปเก็บเอื้อยเพิ่นเก็บแหน่แล้วล่ะจ้ะ ได้จ้ะพี่สาวเพิ่นเก็บได้ ข้างนี้กับอีกร่องหนึ่งแล้วจ้ะ นี่ตรงช่วงบริเวณตรงหัวแปลงเนี่ยมันจะเป็นน้ำเหยียบหรือจะน้ำท่วมเห็นบ่ มันคนละแบบเลยอีกอันอีกครึ่งฝั่งทางพุ่นมันจะสวยเลยฝั่งทางนี้มันจะ น้ำเหยียบจ้ะ เห็นบ่ มันเป็นความความผิดเอ่อแตกต่างอยู่ระหว่างหัวแปลงกับข้างในมันจะเป็น ข้างในมันจะหนาแล้วก็เขียวการดูการเอ่อเติบโตมันก็ดีกว่าเพราะว่าน้ำมัน น้ำ น้ำมันเอ่อ มันอยู่สูงระดับสูงกว่าฝั่งทางนี้ฝั่งทางนี้มันจะเป็นมุมคันแทนาเนาะจ้ะมันจะต่ำ มันก็จะบ่สวย คือการการยกแปลงนี่ก็ของเฟิร์นนี่เป็น เฟิร์นปลูกมะเขือเทศ ก่อนหน้านี้การยกแปลงมันก็ค่อนข้างจะต่ำสำหรับหน้าฝนต้องยกแปลงสูงเด้อจ้ะ การยกแปลงสูงนี่ก็คือบ่ให้แตงเฮาโดนน้ำมากเกินไปเด้อจ้ะอันนี้หัวคู่เอ้ยแปลงของเฟิร์นที่ยกร่องยกคูขึ้นมานี่มันอยากมันอยากต่ำอยู่จ้ะมันอยากระระดับน้ำมันก็เลยขึ้นมา เฮ็ดให้ระบบรากของแตงเฮาเดินทางบ่ดีเด้อจ้ะแล้วก็รับสารอาหารบ่ได้จ้ะ แล้วก็อีกแปลงของเฟิร์นเนี่ยมันก็เป็นแปลงที่เฮาเฮ็ดใหม่จะเบิกใหม่เฟิร์นซื้อนาใหม่แล้วก็มันเป็นโคกจ้ะเฟิร์นก็เบิกโคกออกเอาป่าออกมันก็เลยเป็นมาเฮ็ดเป็นไร่นาแล้วจ้ะมันก็ยังบ่พัฒนาก็ยังบ่ดีดีคือ สารอาหารก็ยังบ่เต็มที่จ้ะเพราะว่าเฮาเบิกดินใหม่เนาะเปิดดาดินใหม่เนาะจ้ะเฮาก็ต้องพัฒนาอีกโดนเติบพู้นล่ะเฮาก็จะ พัฒนาไปเรื่อยๆจ้ะช่วงพัฒนาก็ใส่พืชไปนำปรับแปลงเปลี่ยนแปลงดินไปนำปรุงดินดินไปนำในภายภาคหน้าอาจจะเป็นบักแตงสวนบักแตงที่สวยที่สุดของเฮาก็ได้จ้ะ ไปจ้ะไปเก็บบักแตงก่อน และและสิ่งสิ่งที่เราเห็นเหลืองๆนี่เด้อจ้ะมันก็คือ ราน้ำค้างจ้ะ จะมาจากน้ำฝนแล้วก็หมอกจ้ะ จะความรุนแรงมันก็จะอยู่ระดับความว่าความชื้นความฝนตกหนักหรือความชื้นแบบ จากดินนะจ๊ะขึ้นมาหามันแล้วก็หม้องนี้ก็จะเป็นรา การเชื้อรามันก็จะเกิดจากความชื้นเนาะจ้ะ มันจะเป็นคล้ายๆกระดาษเฮาสูบน้ำนี่ล่ะจ้ะเบิ่ง นี่นะ เห็นปะ มันมันจะเฮ็ดให้ใบมันทะลุเลยจ้ะมันใกล้ๆจะทะลุแล้วมั้ง การดูแลก็คือเราต้องฉีดยา ป้องกันเชื้อราจ้ะ แต่ว่าของเฟิร์นบ่ได้ฉีดมันเลยเป็นสภาพนี้แล้วมันก็เริ่มเริ่มลามขึ้นไปจากจากการใบใบสุดท้ายใบแรกจนมันก็จะลามขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้คืออยู่ระดับนี้แล้ว เราต้องฉีดยาไว้เด้อจ้ะถ้าถ้าเราใบเฮ็ดเราเฮ็ดใบบักแตงเราโทรม หน่วยเราก็จะบ่สวยแล้วก็การ การอ่าผลิตดอกผลิตหยังมันก็สิหยุดชะงักไปเลยจ้ะมันก็จะเฮ็ดให้พืชเราหยุดไปเลย เอ่อ เพิ่นบ่ได้ฉีดเพราะว่าพ่อเพิ่นบ่มีเวลาเด้อจ้ะเพิ่นเฮ็ดเวียกหลายอย่างเนาะจ้ะ เราต้องฉีดยาพร้อมไว้หยุดเอ่อการเจริญเติบโตของเชื้อราฆ่าเชื้อราเนาะจ้ะ ถ้าเราฉีดยาอยู่มันก็จะอยู่ไปเลยจ้ะแต่ว่าอันนี้เฟิร์นบ่ได้ฉีดยามันก็จะเหลืองแล้วประมาณเนี้ย จ้ะ มันก็เป็นโรคที่มาจากฝนมาจากน้ำหมอกเนาะจ้ะมันก็เลยเป็นสภาพนี้แหละ เราก็หลีกเลี่ยงบ่ได้แต่ว่าผลผลิตเราก็ได้คือเก่าเห็นบ่ หมากแตงเฟิร์นก็เต็มเลยเพิ่งจะได้เก็บตีนมันได้นี่ตีนมันแบบ เลาะตำๆเริ่มๆมันเนี่ยจ้ะลวหน่วย จะเป็นประมาณนี้แหละจ้ะแต่ว่า มันถ้าเฮาได้เป็นโรคราน้ำค้างถ้าเฮามันลามลามลามขึ้นไปจุดสุดยอดมันคือ การเก็บเอ่อการเก็บแตงเฮาก็จะอายุสั้นลงจากเฮาเคยเก็บได้สองอาทิตย์สามอาทิตย์จั่งซี้เฮาก็สิสั้นย่อเข้ามาอีกนะจ๊ะ มันก็เป็นผลเสียต่อพืชเฮาอยู่แต่ว่าก็เฮ็ดจั่งใดได้เนาะเฟิ่นเอ่อพ่อเพิ่นบ่มีเวลาเด้อจ้ะมันก็เลยบ่ได้เป็นบ่ได้ฉีดยามันก็จะบ่อยู่ แต่ถ้าฉีดมันก็ อยู่ทันอยู่จ้ะช่วงก็ถ้าทันอยู่ พ่อเราจะฉีดอยู่ละมั้งแต่บ่รู้ว่ามื้อใดนะจ๊ะ กับ อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเราเป็นช่วงเก็บหมากเนาะจ้ะก็บ่อยากจะฉีดเท่าใดเพราะว่าเราก็เป็นห่วงคนที่ ซื้อของเราไปกินเนาะจ้ะมันก็ ถึงมันจะเป็นบ่แม่นเป็นยาร้ายแรงหรือส่งผลอิหยังแต่ว่าเราก็เป็นห่วงเนาะจ้ะ แม่น มันก็เลยได้แบบนี้แหละ ก็เหลืองเหลืองนะแต่ได้เก็บอยู่นะ <laughs> สโลแกนเหลืองนะแต่ได้เก็บอยู่ จะมันๆจ้ะมื้อนี้ก็คิดว่าจะได้หลายอีกแล้วเด้อหน่วยเบ้อเร่อเบ้อร่าหลายแรงแล้วจ้ะ ไปจ้ะไปเก็บ แตงหน่วยแบบนี้แล้วแซ่บจ้ะหน่วยขอดงอๆจักหน่อยหน่วยอ่อนๆมันจะแซ่บ อืม อืม รสชาติของหมักแตงนี่ก็จะมีแบบว่า ลางคนก็สิว่าเอ้าปลูกจั่งใดคือมันก็มันสิเป็นรสชาติขมๆนั่นแต่ คือของเฟิร์นนี่จะบ่ขม การที่แตงขมนี่ หนึ่งอาจจะบ่พอน้ำ สอง บ่พอปุ๋ย สามต้นบ่สวย มันก็เป็นประมาณนี้แหละจ้ะ อย่าให้แตงขาดน้ำเนาะรสชาติแตงครบสูตรก็คือแบบสวย น้ำปุ๋ยครบคือรสชาติแตงนี่สุดยอดเลยจ้ะ หวาน กรอบ สุดยอด บ่ได้ฉีดยากินได้ หลังจากที่เฟิร์นกินข้าวแล้วเฟิร์นเก็บบักแตงแล้วเฟิร์นก็สิมาเก็บบักถั่วต่อค่ะ มาจ้ะมาเก็บบักถั่วบักถั่วสวนเก่าแล้วแกะเก่าแห้งแล้วจะเริ่มเหลือง เหลืองละ อ่ะเบิ่งจะเหมือนเฟิร์นสิได้หน่อยได้หลายปะ มันก็ ก็ยังสวยอยู่จ้ะเบิ่ง มันจะเป็นดอกชุดที่สองเลยจ้ะชุดที่สองกำลังออกเพราะว่าชุดแรกเพิ่นเก็บผ่านไปแล้วมันจะเข้ากับใส่ปุ๋ยแล้วก็เปิดตาดอกใหม่คือ ใส่ปุ๋ยสีดปุ๋ยใหม่ ให้มันเกิดเป็นตาดอกใหม่จ้ะ เบิ่งได้เดี๋ยวเพิ่นให้เบิ่งมันก็จะเป็นดอกออกมาใหม่จ้ะเห็นปะ อันอันนี้เฮาตัดไปแล้วเฮาเก็บไปแล้วเห็นบ่ช่วงนี้เฮาเก็บไปแล้วมันมันจะออกมาเป็นดอกใหม่นี่ เฮาต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มแล้วจ้ะเพื่อจะให้ดากเพิ่นเป็นเป็นต้นโตนแล้วจะดากเพื่อก็จะบ่เป็นแมงงอดนอกจากเคินแมงงอดปะ แม่นจ้ะ มันก็จะเป็นรุ่นสองจ้ะแต่ว่าใบสภาพใบคือไปแล้วล่ะบ่ต้องเอาน้ำมันดอก นี่จ้ะเมื่อนี้เพิ่นสิเก็บรุ่นนี้ มันก็ เป็นแบบนี้จ้ะ เนี่ย ถ้าก็สิเอาใส่ปุ๋ยมาเอาต้นชุดนี้ชุดที่สองเลยจ้ะเขาเอิ้นว่าชุดที่สองเนาะชุดที่สองในต้นเดิมเนาะจ้ะมันก็จะเป็น เป็นประมาณนี้จ้ะมันก็เริ่มออกมาใหม่มาย่อมมาแย้ม กระป๋อมกระแปมแต่มันก็สิบ่ได้หลายห้าชุดแรกแล้วจ้ะมันก็สิบ่ได้หลายอันนี้ก็เริ่มเป็นดอกเป็น หมากใหม่ เนี่ย โอ้ยอันเหลืองๆเนี่ยจ้ะอันที่มีผู้ถามเนาะเป็นหยังบักทั่วปลูกจังใดก็คือเหลืองแท้นะจ้ะ อันนี้มันก็เป็น เอิ้นไวรัสในถั่วแล้วจะเป็นบักถั่วไวรัส คือการติดหมากเธอออกมาเธอก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะ มายักมาแยกแล้วก็เป็นด่างเห็นบ่จ้ะ บ่แม่นด่างแต่นั่นใบเด้อจ้ะด่างฮอด ด่างฮอดหน่วยมันจ้ะ คือ มันมานำแมลงหนึ่งมันมานำแมลง สองมันมานำเมล็ดพันธุ์ จ้ะสามมานำดินดินที่เฮาปลูกตลอดแล้วเฮาบ่ได้พักผ่อนบ่ได้พัฒนาฟื้นฟูสภาพดินเนาะจ้ะมันอาจจะมีไวรัสแล้วก็เชื้อโรคบางบางตัวด้วยจ้ะเฮาเวลาเฮาปลูกขึ้นไปแล้วมันก็จะเป็น ไวรัส แม่นจ้ะ มันกำลังเป็นคาราบาว <laughs> อัน วิธีรักษาก็คือ เวลาเราเห็นเราก็ลกถิ่มไปถิ่มไกลๆเด้อจ้ะคันมันลกถิ่มบ่ได้คือมันเกินเยียวยาคือของเฟิร์นนี่มันโดนแล้วเนาะจ้ะมันก็เป็นสวนเก่าแล้วก็โดนแห้งแล้วจ้ะเฟิร์นก็เลยบ่ได้ลกเฟิร์นก็เลยจงไว้เลยมันก็ได้เป็นหมากแบบนี้แหละหมากด่างๆแน่เขาก็ก็ช่างมันนะจ้ะ เดี๋ยวจะเห็นปะ มันก็ยังเป็นหมากอยู่เด้อจ้ะเก็บโดนเลยเด้นี่ อันแล้วแล้วที่นี่เฮาถ้าแม่นผู้ใดมาโฆษณาว่าขายยาแก้บักทั่วโด่งปัวดัวด่างนี่มันจะเป็นแบบนี้ บ่ต้องไปเชื่อเลยแต่มันบ่มียาดีดอกมันซอยเหลือหยังบ่ได้ดอกอย่าไปเชื่อเสียเงินถิ่มซื่อๆจ้ะ เฮาก็สิเก็บไปกินเองเด้อจ้ะเก็บไปเฮ็ดผักเฮ็ดหยังเจ้าของก็มักกินอยู่แล้วเนาะจ้ะคันขายบ่ได้แบบลูกค้าเพิ่นก็บ่มักเลยจ้ะอันหน่วยขี้ลายจังซี่เพิ่นก็บ่กินเด้อจ้ะ เพิ่นก็มักกินอันงามๆเด้ นี่จ้ะเฟิร์นสิถ่ายให้เบิ่งอันนี้ล่ะนี่นี่นี่มันออกใหม่นี่รุ่นใหม่ ชุดใหม่ สวยๆจ้ะ เห็นปะ กำลังเซ็นเซ็นกระปุ่นเต็มเลยจ้ะ พอจะไปเก็บ เฟิร์นก็สิเก็บหน่วยประมาณนี้ละจ้ะ หน่วยซ้ำเก่าการเก็บนี่เฟิร์นใส่กรรไกรเก็บเด้อจ้ะ เขาจะหนีบตรงเอ่อ ขวัญมันจะเขาจะระวังมองไอ้ ช่อดอกมันจะมันจะออกไหมเขาเก็บได้อีกเทื่อหนึ่ง เห็นปะ นี่เฟิร์นจะระวังมองนี้ไว้ นี่ มันก็จะหนีบเงียบเนี่ย เห็นปะ ช่อดอกมันก็จะยั่งอยู่คือเก่าเห็นปะ มันก็จะเอาตะหมากมันนี่ หัวหัวหน่วยมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละจ้ะ นี่สวยบ่จ้า สวยๆเลยยาวๆเลย นะ พระจ้า เก็บแล้วละจ้าทั่วได้ซ้ำนี่ละ ได้หลายอยู่ดิ แค่นี้ ฮุบบันที่นี้ไปเมื่อไว้เทียงก่อนแล้วก็ไปเก็บบักพริกต่อ ไปจ้า กินมาม่าไปก่อนนะจ๊ะ แม่ไปเก็บพริกกับมะละก่อน แล้วเฟิร์นก็ย่างมาหอดแปลงมะละ เป็นการปลูกทดลองจ้ะซองแปลงการที่เราจะปลูก พืชหลายๆนี่เราต้องหูใจมันก่อนเด้อจ้ะว่ามันเป็นหูไว้ว่าการเจริญเติบโตหรือการตลาดมันเป็นแบบใดเด้อจ้ะเฟิร์นก็แค่ลองเปิดปลูกลองเบิ่ง สองแปลงแล้วก็น้ำท่วมเรียบร้อยแล้วก็เหลืองอ้อย <laughs> อันฝั่งทางนั้นจะเป็นหมากกระเจี๊ยบ ฝั่งทางนั้นจะเป็นหมากพริกกำลังขึ้น กำลังขึ้นมะยอมมะแยม แล้ว การที่เราจะปลูกเอ่อเราต้องเริ่มแรกเราต้องปลูกให้มันเรารู้ รู้การไปการมาการชื่นชอบของมันปุ๋ยแบบใดการโตแบบใดใหญ่แบบใดเด้อจ้ะก่อนที่เราจะปลูกหลายๆ จ้ะ ปลูกมะระขี้นกกินกับป่นกับลาบประโยชน์หลายเด้อจ้ะเพิ่นนี่ จ้ะเพิ่นจะเก็บแล้ว เดี๋ยวเพิ่นจะถ่ายเบิ่งตอนเพิ่นได้เก็บแล้ว สองแปลงน้อยๆ โดนสวัสดิ์กันแก่งจ้ากำลังเก็บบักเตอันบักพริกผู้ไอพริกไก่แดงอยู่ดีๆฝนตกจ้อยเดินมาลีอยู่ป่ากล้วย <laughs> ก็สิได้เมื่อเราไม่ได้เก็บตอนแต่บักพริกเข้าอ่า ถ้าเข้าเก็บตอนฝนตกเออมันจะเฮ็ดให้บักพริกเข้าเปียกเวลาใส่ถุงหรือลูกค้าเอาไปขายตอนมันจะขามขึ้นมันจะเฮ็ดให้ควันเน่าจ้ะแล้วก็เก็บรักษาบ่ได้ดีจ้ะ คือเฮาต้องเก็บตอนแห้งๆคือเพิ่นจะหยุด <laughs> ทำการเช่าเก็บบักแตงแล้ว เอ้ยเก็บบักพริกแล้ว ได้สี่ประมาณสี่กิโลจ้ะเบิ่งจ้ะน้อยน้อยๆงามๆเลยจ้า แล้วก็มะระของเพื่อนก็ได้ซ้ำนี่จ้ะประมาณสี่สิบบาทคือมันกำลังเริ่มเนาะจ้ะมันกำลังพัฒนาได้หลายเนาะจ้ะกำลังเริ่มเก็บเออมันก็จะหน่วยแบบสวยๆเลยจ้ะจ้ะหน่วยน้อยๆเพื่อจะเก็บหน่วยน้อยๆเพราะว่าเพื่อนมากินหน่วยน้อยๆเพื่อนก็คิดว่าลูกค้าอาจจะมักหน่วยน้อยๆคือเพื่อนก็ได้เพื่อนเลยเก็บหน่วยน้อยพอดีค่ำจ้ะพอดีกินมันก็จะบ่ขมแห้งเนาะจ้ะเพื่อนก็มักกินละละซ้ำนั่นเนาะ ทีนี้เพื่อนก็สิเมื่อซะก่อนแล้วจ้ะเพื่อนก็สิเมื่อเถียงแล้วก็เมื่อแพ็กบักแตงที่เพื่อนเก็บไว้ด้วยจ้ะแล้วก็อัน บักทั่วจ้ะเพื่อนก็สิเก็บบักไว้มัดบักทั่วแล้วก็แพ็กแตงใส่ถุงเตรียมส่งลูกไปตลาดเช้ามื้ออื่นเช้าจ้ะพ่อกับแม่เราจะไปตลาดเช้าเดี๋ยวเพิ่นจะถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะว่าเพิ่นสิได้หน่อยได้หลายบ่แล้วก็ จ้ะแต่ว่าตอนนี้ฝนตกแล้ว หากคลิปเอ่อหากชื่นชอบวิดีโอคลิปวิดีโอของเฟิร์นเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดติดตามให้เฟิร์นเด้อจ้ะเพื่อเป็นการ กำลังแรงใจพัฒนาคลิปไปเรื่อยๆจ้ะขอบคุณค่ะ